สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่กับผมว่านะฮะตอนนี้เราอยู่กับนิยายเรื่องนักสำรวจดันเจี้ยนนะฮะจะเป็น อี พี ที่สามสิบหกแล้วนะครับมีชื่อตอนว่า จากวันนี้ฉันจะเป็นนักสำรวจอย่างเป็นทางการตอนที่หก อัศวินลิซาแมนได้คำรามและแทงหอกใส่ฉันแต่ก่อนที่มันจะได้สัมผัสฉันฉันก็ได้ปัดมันด้วยเงาหอกของมันได้ลอยขึ้นไปบนอากาศในขณะที่มันไม่สามารถจะต่อต้านความแข็งแกร่งได้ฉันได้ใช้เงาของฉันผลักมันออกไปอย่างรวดเร็วทั้งหมดนี่มันใช้เวลานานในการอธิบายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเพียงแค่วินาทีเดียวเท่านั้น แม้ว่าฉันจะไม่อ่อนแอแต่ฉันก็ไม่ใช่คู่แข่งของมันในด้านพละกำลังฉันจึงจำเป็นต้องพึ่งพาเทคนิค ไม่มีทางหน้า บอสของฉันนี้ได้ถูกปลดอาวุธ ฉันเห็นมันมามากเกินไปแล้วดังนั้นฉันไม่สามารถจะหยุดสั่นได้เลย ฉันได้ตั้งท่าและดึงหอกกลับมาอัศวินลิซาแมนได้คำรามออกมาด้วยความโกรธและเหวี่ยงหางของมัน ในเวลาเดียวกันนั้นทีมที่สองก็เริ่มเคลื่อนไหวว้าวหลบหางของมันก่อนเฮ้ย Lion Strike ในขณะเดียวกันที่คนอะสร้างความเสียหายกำลังถอยกลับเรนก็ได้ตะโกนและเหวี่ยง claymore ของเขาไปที่หางของลิซาแมนตั้งแต่ที่เขาพูดว่า Lion Strike มันดูเหมือนจะเป็นทักษะ claymore ของเขาได้ปะทะกับหางของมันจนเกิดเสียงดังพร้อมกับเสียงระเบิดฉันได้ยินเสียงกรีดร้องของอัศวินลิซาแมนฉันไม่ได้รอดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันมั่นใจว่าเรนกำลังทุบมัน อีนันขยายฉัน เข้าใจแล้วขยายช่วงเวลาที่อีนันใช้ขยายฉันรู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้นในทันทีฉันสามารถจะรู้สึกได้ถึงการขยายมันรู้สึกเหมือนกับมานาที่อยู่รอบๆได้เข้ามาหาฉัน ในเวลาเดียวกันนั้นฉันก็รู้ว่าสถานะนี้มันอยู่ได้ไม่นาน ทุกคนถอย Heroic Strike ความเร็วศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันใช้ทักษะความเร็วศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมันจะเพิ่มความเร็วขึ้นห้าเท่าเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีด้วยความเร็วเท่านี้มันเห็นได้ชัดว่าพลังโจมตีของฉันจะเพิ่มขึ้นแม้ว่าฉันจะสามารถใช้มันเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของอัศวินลิซาแมนได้อีกด้วยความเร็วศักดิ์สิทธิ์มันมีประสิทธิภาพที่แท้จริง เมื่อฉันได้แทงหอกออกไปตามปกติที่ฉันจะสามารถทำได้ฉันได้ยินเสียงหอกทะลวงผ่านลมเข้าไปในกระเพาะของอัศวินลิซาแมนแสงสีขาวได้ห่อหุ้มเงาของฉันเอาไว้ในขณะเดียวกันก็เปล่งประกายจากสปิริตออร่าโดยการเพิ่มความเร็วอย่างมหาศาล ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ต่างอะไรไปจากสายฟ้าของซุดเลย ชุดเกราะและรวมไปถึงเกล็ดของมันที่ปกป้องมันได้หายไปในทันทีอัศวินลิซาแมนมันได้ไอออกมาเป็นเลือดจากปากของมัน มันดูเหมือนว่าทักษะการขยายจะทำงานได้ดี แน่นอนว่าฉันก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน Heroic Strike โดยปกติมันจะดูดความแข็งแกร่งของฉันอยู่แล้วด้วยแรงผลักดันจากความเร็วศักดิ์สิทธิ์มันก็ทำให้แขนของฉันต้องสั่นเหมือนกับถูกฉีกออก เรน ยังโอเคอยู่ใช่ไหม เขายังมีชีวิตอยู่ฉันกำลังรักษาให้เขาในตอนนี้ <coughs> ฉันไม่เป็นไร มันดูเหมือนว่าเขาจะได้รับผลกระทบจากการโจมตีในครั้งนั้น ขณะที่ฉันกำลังกังวลเกี่ยวกับเรน อัศวินลิซาแมนได้โยนชุดเกราะทิ้ง เหลือเพียงแค่ผิวหนังที่เปลือยเปล่า ดูเหมือนว่ามันจะตระหนักได้ว่ามันไม่มีหอก มันจึงรีบไปเก็บหอกที่ลอยออกไป แม้อย่างนั้นฉันก็ไม่มีแผนที่จะเข้าหยุดมัน ดังนั้นฉันจึงก้าวถอยหลังและให้สัญญาณนักธนู นักธนูโจมตี เพื่อที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของมัน นักธนูทั้งสองคนได้ยิงลูกธนูใส่มันอย่างไม่สิ้นสุด ในขณะเดียวกันนั้น นักบวชก็ได้ฟื้นฟูเลน เลนได้อ่าคายเลือดบางส่วนออกมาและถามขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับหางของมันไหม อ๋อ มันห้อยอยู่ ครึ่งหนึ่งของมันได้ขาดไปอ๋อดีแล้ว ฉันได้ตอบกลับเลนไปในขณะที่มองดูอัศวินลิซาแมนเข้าไปหยิบหอกอย่างมีความสุข แม้ว่าเรนจะดูเหมือนหดหู่ใจที่ว่าเขาไม่สามารถจะตัดหางของมันได้อย่างสิ้นเชิง ฉันได้ประหลาดใจอยู่ภายใน มันเป็นการยากที่จะตัดแขนหรือขาบอสประจำชั้น ร่างกายของพวกมันถูกสร้างขึ้น แตกต่างจาก monster ปกติ แทนที่จะมัวไปตัดแขนตัดขาของมัน มันจะดีกว่าถ้าหากโจมตีไปที่จุดอื่นๆ อย่างไรก็ตามเลนสามารถจะจัดการกับหางของบอสได้ด้วยการใช้ทักษะเพียงทักษะเดียว มันเป็นการโจมตีที่อันตรายจากมุมมองของนักรบ เนื่องจากว่าเขาได้ทำลายร่างกายตัวเองไปด้วยในการใช้ทักษะนั้น แต่ว่านั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมนักบวชถึงมีตัวตนอยู่ ในความจริงแม้ว่าวิธีการใช้พละกำลังของเขา มันดูเหมือนจะโง่เง่าไปบ้าง อย่างน้อยฉันก็ต้องยอมรับในพละกำลังที่เขาได้กระทำ พูดตามตรงปัจจุบันเขาแข็งแกร่งกว่าฉัน เพราะว่าเขาได้ใช้เคมอ บางทีคลาสของเขามันอาจจะเกี่ยวข้องกับพละกำลัง ขณะที่ฉันกำลังคิดเกี่ยวกับเรน อัศวินลิซาแมนผู้ซึ่งสามารถจะได้รับหอกมันกลับมา มันยกขึ้นสูง แน่นอนว่าฉันไม่พลาดในโอกาสนี้ เช่นเดียวกัน ฉันได้ดึงหอกกลับมา และใช้เทมเพลส ฮึบ เลนได้ตัดหน้าฉันไปด้วย claymore อันใหญ่ของเขาไรออนอัปเปอร์ ราวกับร่างกายของเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาได้เคลื่อนที่ไปอย่างคล่องแคล่วเข้าไปหาอัศวินลิซาแมน เรนได้เหวี่ยง claymore ของเขาจากล่างขึ้นบน ไปใส่หอกของลิซาแมน มันไม่ใช่วิธีการที่ดีนัก และมันยังไม่ได้ผลอีกด้วย เขาไม่มีเทคนิคที่ใช้แรงของศัตรูช่วยเลย มันเป็นเพียงการแค่วัดกำลังตรงๆเพียงแค่นั้น มนุษย์ตายซะ มันเป็นอย่างที่ฉันคิดเรนไม่สามารถจะต่อต้านแรงของมันได้ เคลมอของเขาได้ลอยออกไปและหอกลิซาแมนก็ได้เข้ากระแทกกับพื้น เพราะว่าเรนทำให้ฉันพลาดจังหวะในการใช้เทมเพลต ฉันจึงใช้ความเร็วศักดิ์สิทธิ์เข้าไปหาอัศวินลิซาแมนในขณะที่หอกของมันสัมผัสพื้น แค่ว้า เวนเอ้ย ตึง สมาชิกปาร์ตี้เชอร์บิสเสียชีวิตสมาชิกปาร์ตี้อีนันวอลคาเบียเสียชีวิตสมาชิกปาร์ตี้โรดินวอนโนนัทเสียชีวิตสมาชิกปาร์ตี้เดเรียนเสียชีวิตเวนเอ้ยเพียงแค่การโจมตีด้วยการสั่นสะเทือนเพียงแค่ครั้งเดียวมันได้ฆ่าสมาชิกในปาร์ตี้ไปถึงสี่คนทั้งสามคนเป็นนักบวชและอีกคนเป็นจอมเวทดูเหมือนว่าทุกสิ่งที่เขาทำได้คือการขยายเพียงครั้งเดียวอย่างน้อยนักบวชก็ได้รักษาเลนฉันได้กระโดดไปข้างหน้าด้วยความเร็วศักดิ์สิทธิ์และลอยเข้าไปหาอัศวินลิซาแมน เฮ้ย รอก่อนใช้ potion ของนาย องค์ชาย ฉันจะต้องจัดการกับมันแม้ว่าพวกนายจะไม่ได้เรียกฉัน ฉันนั้นได้เข้ามาใกล้กับมันแล้ว และก่อนที่มันจะรู้ตัว ฉันได้แทงหอกไปที่ตาของมัน แม้ว่ามันจะพยายามจับเอาไว้ แต่ฉันนั้นเร็วกว่า หอกของฉันได้โดนตาของมัน อย่าง perfect เพราะอย่างนี้มันจึงทำให้เลือดของมันไหลออกมา ตึงติด critical Tempest ฉันได้ทำให้มันเสียการทรงตัวด้วย Tempest และเมื่อมันเสียการทรงตัว ฉันก็ได้ทำให้มันเสียหอกอีกครั้ง หลังจากที่แผ่นดินไหวมันจบลง อัศวินลิซาแมนก็ได้เหวี่ยงหางของมันอีกครั้งด้วยความโกรธ ฉันกำลังรอช่วงเวลานี้อยู่เลย พายุภูต ว้าว ทุกคนมารวมตัวกันแล้ว องค์ชายกำลังต้องการเรา เร็วเข้าเร็ว พวกเรากำลังไปสาย มันดูน่าอร่อยนะ ถ้ามีใครทอดมัน ไม่มีธาตุไฟอยู่ที่นี่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย แม้แต่การรวมตัวของภูตธาตุมันได้สั้นลง ธาตุที่ปกติจะทำตัวสบายๆ ได้เข้ามารวมกันในหอกของฉันอย่างเร่งรีบ ฉันได้แทงหอกของฉันไปตรงที่หางของอัศวินลิซาแมน ด้วยคลื่นพายุภูตมันได้ฉีกหางของอัศวินลิซาแมนออกจากกัน หางของมันถูกตัดแล้ว ดูดีๆ มันไม่ได้ถูกตัด มันถูกฉีกออก ตามที่คาดเอาไว้ทักษะที่ได้ใช้มานาครึ่งหนึ่ง มันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วย Heroic Strike ด้วยความเร็วศักดิ์สิทธิ์และพายุภูต มันได้ทำให้มานาของฉันได้ถูกใช้ออกไปหมด มันเป็นผลทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้และมึนหัว ฉันได้ดื่ม mana potion ระดับต่ำลงไป ขณะที่เรียกคืนมานาหนึ่งร้อยกลับมา มันได้แค่ช่วยลดอาการมึนหัวลงมาเล็กน้อยเท่านั้น อัศวินลิซาแมนมันกำลังใช้ผิวหนังมังกร <laughs> มนุษย์เจ้าแข็งแกร่งข้ายอมรับ แต่ว่าในตอนนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว คนที่ฉันพบมาเมื่อวาน มันก็พูดอะไรคล้ายๆกันนะ ฉันจะฆ่ามัน เรนได้ลุกขึ้นพร้อมกับ claymore ของเขา เขาเป็นคนประเภทที่จะลุกขึ้นเมื่อล้มลงไป อย่างไรก็ตามถ้าปล่อยเรนไว้ เขาอาจจะทำเสียแผนแบบคราวก่อนก็ได้ ดังนั้นฉันจึงโบกมือให้เขาอย่างเงียบๆ เพียงแค่ยืนดูตรงนั้นแหละ แต่เพราะนายไม่สามารถจะป้องกันการโจมตีนั้นได้ คนสี่คนจะต้องเสียเวลาไปทั้งสัปดาห์ ฉันได้ยกเลิกการใช้งาน Spirit Aura ฉันได้เก็บเงาไว้ด้านข้างและพุ่งเข้าไปหาอัศวินลิซาแมนที่เปลือยเปล่า มันจะต้องได้รับความเสียหายที่ร้ายแรงจากทักษะต่างๆ จนมาถึงตอนนี้ มันสังเกตได้ชัดจากขาที่สั่น มันเกือบจะเหมือนกับการร้องขอให้ฉันใช้เทคนิคของฉัน นี่คือการใช้มือทั้งสองข้างโยนมันไป โอ้ ไม่มีทาง องค์ชายจับมันขึ้นมาและโยนอัศวินลิซาแมน ฉันไม่สามารถจะหยุดตัวเองได้เลย ฉันตกหลุมรักเขาแล้ว ฉันจะต้องแต่งงานกับเขาแล้วในตอนนี้ แต่ว่านายเป็นผู้ชายนะ ก่อนที่ฉันจะสังเกตเห็นมัน หน่วยโจมตีที่สองก็ได้ลุกขึ้น และในตอนนี้พวกเขาก็เฝ้ามองพร้อมกับป๊อปคอร์นในมือ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ฉันมุ่งเน้นไปที่การต่อสู้ ฉันก็ไม่ได้ยินเสียงที่พวกเขากำลังพูดกันถึงฉัน ฉันไม่ต้องการที่จะได้ยินด้วย ฉันได้โยนอัศวินลิซาแมนซ้ำไปซ้ำมาโดยไม่หยุดหย่อน เพราะว่ามานาของฉันมันหมดไปแล้ว ฉันจึงรู้ว่าร่างกายของฉันไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฉันจะสามารถใช้เทคนิคพลาดได้ ฉันได้อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายกว่าเมื่อวานนี้ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของเรน มนุษย์เป็นแค่มนุษย์แท้ๆ <laughs> และอีกไม่กี่ครั้ง นายจะตายก่อนที่จะรู้ตัว มนุษย์ อะไรเหรออัศวินลิซาแมน นี่มันคือจุดจบของนาย นี่ก็คือพลังของเทคนิคศิลปะการต่อสู้ระดับกลางเลเวลเก้าและร่างกายที่แข็งแกร่งด้วยมานา ขณะที่ฉันโยนเจ้ายักษ์ สองจุดสาม เมตรลงไปบนพื้น มันก็ได้กระอักเลือดออกมา มนุษย์ฮีโร่ นั่นไม่ใช่แม้แต่ Heroic Strike เจ้าโง่ ในกรณีที่มันจะยังมีชีวิตอยู่หลังจากที่ปากเต็มไปด้วยเลือด ฉันจึงได้ทำให้แน่ใจว่ามันได้ตายไปแล้วด้วยหอกของฉัน ในไม่ช้ามันก็ได้หายตัวไป และในที่สุดพวกเราก็ได้ยินเสียงข้อความของระบบอย่างที่เคยได้ยิน ตึง คุณได้เอาชนะบอสประจำชั้น